ค่ะ ตอนนี้เพจอีจันอยู่ที่เรือนจำ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อยู่ที่สนามบินจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพื่อมารับท่านรองดุษฎีนะคะ รองปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ ที่จะเดินทางมาปล่อยตัววา วรวิทย์นะคะ ท่านคะสวัสดีค่ะ วันนี้ท่านเดินทางมาปล่อยตัววรวิทย์เองเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ผมจะพาเจ้าหน้าที่มาให้รับความรู้สึกนะว่าเวลาทำงานเหน็ดเหนื่อยมาวันนี้นะมาเติมพลังให้กับเจ้าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานด้วยกันครับ
ค่ะ คดีนี้นี่เราดูมาตั้งแต่คดีแรกที่เขาเป็นแพะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่เริ่มคดีร่วมกันฆ่า
ก็ตั้งแต่เราจะไม่เชื่อว่าเขาเป็นแพ้ทำจนกระทั่งเรารู้ว่าเราอินแล้วเรารู้ว่าเขาเป็นแพ้จริงไง
อือฮึ
รู้ไหมเราถึงต้องการช่วย
ค่ะ
ครับ
อ่ะฮะ ตั้งแต่คดีแรกเป็นคดีฆ่าคนตาย
ครับ
เราก็ช่วยหาหลักฐานจนศาลยกฟ้อง
นี่นี่นี่ต้องขอบคุณอาจารย์อาจารย์อยู่ไหนอ่ะ
อาจารย์อยู่ไหน
อาจารย์นี่นี่เห็นไหม
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
นี่ไงถ้าจำได้คนนี้แหละคนนี้แหละช่วยไม่ใช่ผมนะคนนี้แหละช่วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
อาจารย์ที่มาพิสูจน์เรื่องวิถีกระสุนทั้งหมดถูกไหมคะ
เนี่ย นั่นแหละนั่นแหละนี่แหละครับ
วันนี้อาจารย์จะมาพิสูจน์ให้ดูอีกรอบใช่ไหมคะ
ก็ได้ครับ
อ๋อ นี่อาจารย์เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยเลยนะคะ จนกระทั่งมาถึงคดีนี้ซึ่งเป็นคดียาเสพติด เราก็ช่วย ช่วยหาหลักฐานจนกระทั่งเขาหลุดครั้งหนึ่ง
ก็คนมันไม่ได้ผิดอะนะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเราอย่างเดียวแม้กระทั่งคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับแม้กระทั่งท่านอัยการนะครับ
ค่ะ
ก็ยังรู้ว่าหลักฐานเป็นยังไงนะครับอ่า
ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าความพยายามที่ทุกคนทุกฝ่ายร่วมกันเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ คือเป็นข้าราชการของรัฐนะหน้าที่ของข้าราชการทุกคนก็ต้องช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ญาติๆก็รออยู่ที่เรือนจำแล้วค่ะ
อ่าอ่า
รอท่านทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
อ่า โอ้เมื่อเช้าโทรมายังแบบโอ้โหเสียงไม่มีใครพูดแต่ใครไม่รู้เรื่องเลยไม่ว่าญาติไม่ว่าผู้สื่อข่าว
เสียงเฮ เสียงเฮ
ทั้งเฮทั้งร้องไห้นะ
เต็ม ลั่นห้องพิจารณาคดี
ครับ ครับครับครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่เรือนจำค่ะ
ครับจ้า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 
คุณค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ท่านดุษฎีก็จะขึ้นรถตู้ค่ะ เพื่อจะไปที่เรือนจำอุบลราชธานีนะคะ เพื่อที่จะไปร่วมกันปล่อยตัววา วรวิทย์นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย วาก็ติดคุกมาแล้วทั้งหมดก็เกือบเกือบหกปีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เขาได้รับอิสรภาพนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่เรือนจำจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ทุกคนขึ้นรถตู้แล้วเดี๋ยวออกเดินทาง น่าจะไม่นานค่ะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็น่าจะถึงเรือนจำแล้วค่ะ
พี่ไปเอารถเลย